สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วารุตาเข้าไปดูคอมเมนต์นะคะ ของเพื่อนๆที่ส่งมาให้ แล้วก็สะดุดกับสองคอมเมนต์ วารุตาก็เลยอดที่จะมาทำคลิปแล้วก็ตอบคำถามไม่ได้นะคะ วารุตาเจอในคลิปที่วารุตาทำปอเปียะถ่านนะคะ จากคุณสุรีค่ะ คุณสุรีทองเอ่ถามคำถามมาสองคำถามกับวารุตา ซึ่งเป็นคำถามที่ วารุตาไม่เคยมีใครมาตั้งคำถามแบบนี้มาก่อน ก็เลยออกมาทำคลิป มาให้ทุกๆท่านได้ได้รับฟัง ชีวิตของเรานะคะ คุณสุรีถามคำถามมาสองคำถาม คำถามแรกที่ถามมานั่นก็ถามว่า เคยมีคนไทยที่นั่นดูถูกวารุตาไหม มีค่ะ คือตั้งแต่วารุตามาอยู่ประเทศเยอรมัน ความที่เราเป็นคนไทยมาอยู่ต่างแดน ความโดดเดี่ยวเรามีแน่นอนค่ะ แล้วสิ่งไหนที่จะพอช่วยยึดถือแล้วก็ สร้างความอบอุ่นใจของเรานั้น นั่นก็คือวารุตา มองหาคนไทยด้วยกัน คนไทยที่พูดภาษาไทยด้วยกัน แล้วก็ทานอาหารแบบไทยๆด้วยกัน มีมิตรไมตรีด้วยกัน ในยามที่เราอยู่ต่างแดนแบบค่อนข้างอ้างว้างแบบนี้นะคะ ช่วงแรกๆวารุตาก็ เจอคนไทยเยอะแยะมากมาย เราก็ไปเอฮาปาร์ตี้ด้วยกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ที่วารุตาไม่ไม่ไม่ค่อยที่จะชอบนิดหนึ่งก็คือ การเอฮาปาร์ตี้แบบนี้ ถ้าเราไม่ไปเขาคิดว่าเราไม่ใช่เพื่อน แล้วถ้าเกิดว่าตอนไหนเราไม่ไปเขาก็นินทาเราลับหลัง แล้วช่วงก่อนที่วารุตาจะซื้อบ้านกับแฟนวารุตามาอยู่ประเทศเยอรมันประมาณปีกว่าๆ ก็เลยตั้งใจจะซื้อบ้าน เพราะตอนนั้นแฟนวารุตาก็อยู่บ้านเช่าอยู่ แล้วก็มีเสียงเปรยมาว่า จะมีปัญญาเหรอเพิ่งมาอยู่เองคิดจะซื้อบ้านแล้ว วารุตาก็เลยมีความรู้สึกแบบ คือมีความรู้สึกแบบ เออ เขา เขาคิดยังไงของเขา แต่ก็เป็นเรื่องของเขา เพราะว่าความคิดของเรา เราอยากซื้อบ้าน การซื้อได้หรือไม่ได้ก็ธนาคารเขาจะเป็นผู้พิจารณาเอง แล้วก่อนที่จะไปถึงธนาคาร เราก็ต้องพิจารณาตัวของเราเองด้วยว่าเราซื้อได้หรือซื้อไม่ได้ ก็เหตุการณ์หลายๆอย่างนะคะ ที่ทำให้วรุตารู้สึกว่าตัวเองถอยห่างจาก จาก จากคนไทยเยอะมาก วันนี้วรุตาก็มาพูดความในใจว่าณปัจจุบันวรุตาไม่ได้แทบจะบอกว่าไม่ได้คบคนไทยเลยนะคะ คือไม่ได้ เอ่อ อ่า ก็เรียกว่าไม่ ไม่ได้มีเวลาไปหาใคร แล้วก็ไม่ได้สุงสิงกับใคร วรุตาอยู่กับตัวของตัวเอง อยู่กับงานที่บ้าน อยู่กับการทำ YouTube อยู่กับแฟน เราเดินไปเก็บขวดด้วยกัน วรุตาก็มีชีวิตอยู่เพียงเท่านี้เอง กลางวันทำงาน เย็นไปเก็บขวด กลางคืนทำ YouTube ชีวิตวรุตาก็วนเวียนแบบนี้ แล้ววรุตาเหงาไหม ไม่มีเพื่อนเป็นคนไทย ไม่มีใครมาพูดภาษาไทยกับวรุตาด้วยในต่างแดน ยอมรับเลยนะคะว่าวรุตาไม่มีเวลาเหงาเลย ทำงานกับลูกค้าเราก็พูดภาษาเยอรมัน คุยกับแฟนก็คุยภาษาเยอรมัน คุยกับลูกสาวคุยภาษาไทย แล้วก็มาคุยกับเพื่อนๆทาง YouTube ก็คุยภาษาไทย แค่นี้วรุตาก็อิ่มอกอิ่มใจไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้แล้วค่ะ แล้วมาเจอคำถามคุณของคุณสุรีคำถามที่สองนะคะว่าคุณวรุตาเคยทะเลาะกับสามีไหม กำลังจะบอกแบบตรงๆนะคะ ทะเลาะกันมาตั้งแต่ตอนต้นจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังทะเลาะกัน ลิ้นกับฟัน อย่างหนึ่งแข็ง อย่างหนึ่งอ่อน อยู่ใกล้กันย่อมกระทบกันแน่นอน แม้กระทั่งขาของเราเอง เดินกันคนละเส้นทาง แต่สุดท้ายก็ยังมาขัดขาทำให้ล้มกันได้ เป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยนะคะ แล้วก็วรุตากับแฟน ยิ่งเป็นเรื่องที่ความแตกต่างของเรามันเยอะ วรุตาเป็นคนไทย แฟนวรุตาก็เป็นฝรั่ง เราแตกต่างกันทางด้านผิวพรรณหน้าตา เชื้อชาติ วัฒนธรรม ภาษาอาหาร การกิน สภาพแวดล้อมที่อยู่ คือเราต่างกันทุกเรื่อง แต่จู่ๆมาวันหนึ่งเราอยากจะมาใช้ชีวิตร่วมกัน แน่นอนค่ะ เราไม่ใช่จิ๊กซอว์ที่ลงตัว เราเป็นจิ๊กซอว์ที่ต่างก็มีความเป็นตัวของตัวเอง แล้วจิ๊กซอว์ของเราก็เป็นจิ๊กซอว์ที่ มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างจะสูงกันทั้งสองฝ่ายด้วย ก็เลยการว่าจิ๊กซอว์สองตัวนี้ไม่ใช่จิ๊กซอว์ที่จะลงตัวกันแบบง่ายๆ แล้วเมื่อลงตัวกันไม่ได้ง่ายแน่นอนค่ะ การทะเลาะเพื่อหาจุดจุดระบาย หรือการทะเลาะเพื่ออาที่จะบอกว่าทำไมเป็นแบบนี้ การทะเลาะเพื่อที่หา อ่า คือความไม่ลงตัว แต่การทะเลาะของเรานี่นะคะ คือมันจะเป็นการทะเลาะแบบ ก็เรียกว่าแบบประนีประนอม คือทะเลาะแบบ เราไม่ได้ขึ้นพร้อมกัน พร้อมกัน เธอส่งเสียงดัง ฉันเงียบ ฉันส่งเสียงดัง เธอเงียบ บางครั้งเราทะเลาะกัน แฟนอยู่ชั้นบน วรุตาอยู่ใต้ดิน คือเราส่งเสียงกัน แต่เราไม่ได้ประชันหน้ากัน คือเหมือนกับ ทะเลาะอยู่คนละซีกฝาผนัง บางครั้งวรุตาด่าแฟนวรุตาก็อยู่ในห้องครัว เขาด่าวรุตาก็อยู่ชั้นบน คือเรารู้ว่าตอนนี้อารมณ์ทั้งคู่กำลังแบบมีอารมณ์ ฉะนั้นเราก็ฟังเฉยๆ ปล่อยเวลาให้เขาระบาย ปล่อยเวลาให้วรุตาได้ระบาย หลังจากนั้นเราถึง ทิ้งช่วงห่างกัน หลังจากนั้นเราก็ค่อยมาคุยกันใหม่ แต่ตอนที่เราทะเลาะกัน เราเริ่มรู้แล้วว่า สิ่งนี้คืออีกฝ่ายไม่ชอบ สิ่งนี้คือสิ่งที่วรุตาไม่ชอบ ความต่างของเราทั้งสองคนมีเยอะเลยนะคะ วรุตาจะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างจะ เอ่อ ทำอะไรรวดเร็ว จะเป็นผู้หญิงที่ใจร้อนมาก ส่วนแฟนนี่จะเป็นคนที่เขาเรียกว่า เขาจะค่อนข้างพิจารณามากกว่าวรุตา วรุตาแค่เพียงใจสั่งมา ฉันอยากได้ ฉันอยากได้ วรุตาเขาจะพร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะทุ่มไปทุกเรื่อง พร้อมที่จะเขาเรียกว่าส่งพลังที่มีทั้งหมดทุ่มไปกับตรงนั้น ไม่ว่าจะฝ่าอุปสรรคแบบไหน วรุตาก็จะลุย แต่แฟนวรุตาเขาจะเป็นคนที่ คือเขารู้จักขอบเขตความเป็นไปได้ ว่าขนาดนี้มันเยอะไปนะ พอแล้วล่ะ คือไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย คือ คือพอแล้ว แต่วรุตาไม่ใช่อย่างนั้น คือเมื่อลุยแล้ว คือพร้อมเต็มที่ให้มันถึงจุดสุดไปเลย คือให้มันเต็มที่ไปเลย บางครั้งมันก็เลยเจอ เจอจุดที่แบบ หืม ทำไมเธอไม่เต็มที่นะ แฟนก็มองกลับมารุตาว่าทำไมเธอต้องอะไรเยอะขนาดนี้ เราก็เลยไม่ค่อยที่จะมา มาตรงกันสักเท่าไหร่ แต่เราต่างก็เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ฉะนั้นบางครั้งวรุตาก็บอกว่า อ่ะ เธอเหนื่อย พักไป ฉันลุยต่อ กลายเป็นเรื่องที่เราต้อง ก็เรียกว่าปรับตัวเข้าหากัน แล้วการปรับตัวนี่นะคะ คือเราก็ยังปรับตัวอยู่ แต่เราไม่ปรับตัวจนไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง คือหมายความว่าวรุตาก็ยังคงเป็นผู้หญิงที่ใจร้อนที่อยากได้อะไรก็ต้องได้ ส่วนแฟนก็ยังเป็นผู้ชายที่ แค่รู้จักพอเท่านี้ฉันก็พอใจแล้วประมาณนั้น เราก็เลยมาปรับตัวกันแค่บางส่วน แต่ความเป็นตัวตนของเรายังคงเป็นตัวตนของเรา เราแค่ปรับจากความ ที่ ความไม่สมดุลของเรา เรามาแปลเปลี่ยนเป็นความเข้าใจซึ่งกันและกัน แฟนก็มาเรียนรู้ความเป็นตัวตนของวารุตา วารุตาก็เรียนรู้ความเป็นตัวตนของเขา ก็เลยมีความรู้สึกว่า อ๋อ เพราะเขาเป็นแบบนี้นี่เอง แล้วเขาก็เข้าใจว่า เออ วารุตามันก็เป็นแบบนี้นี่แหละ นี่แหละนิสัยมัน ประมาณนั้น มันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบ ทำใจ เออ ต้องอยู่กับคนแบบนี้ ทำใจกันหน่อยนะ หรือ ต้องปรับตัวเข้าหากันหน่อยนะ คือเข้าหากันหน่อย แต่ไม่ใช่เอ็นโอนจนขาดความเป็นตัวของตัวเอง จนสุดท้าย การอยู่ร่วมกันของเราก็จะไม่มีความสุข ก็เป็นการใช้ชีวิตแบบ เขาเรียกว่าง่ายๆ อยู่เป็น อยู่บนพื้นฐานของ ความเป็นจริงของชีวิตเรา เราไม่ได้เกิดมาเพื่อ ใครทั้งชีวิตของเรา เราเกิดมาเราก็ยังคงเป็นชีวิตของเราอยู่ แต่การเป็นชีวิตของเรา เราก็ยังคงความเป็นมิตรต่อผู้ที่อยู่ข้างเคียงเราด้วย แล้วเราก็ยังคงมีความสุขในวิถีทางที่เราเป็นด้วย เราก็เลยอยู่ในสภาพที่ ที่เข้าใจซึ่งกันและกัน เหมือนอย่างเช่นวรุตามาอยู่เยอรมันใหม่ๆนะคะ จะเห็นข้าวของเยอะมากวางไว้ข้างถนน ซึ่งเราเป็น คนต่างแดน เราอยากมา เรามาอยู่ที่นี่ การที่เรามีเงินเยอะคือเราไม่มีอยู่แล้ว เราเลยมี เขาเรียกว่ามองหาเส้นทางอย่างไรที่จะทำให้เรา ประหยัดเงิน ฉะนั้นเวลาข้าวของก็วางข้างทางวรุตาก็อยากจะได้แฟนบอกอย่าไปเอามานะ อย่าเอามา ความที่เราอยากได้มัน มันมีใน ในแรงเราเยอะ ก็เลยสะกิดลูกสาวตอนห้าทุ่มหรือเที่ยงคืนตอนที่แฟนเริ่มหลับแล้ว ไปไปลูกไปช่วยแม่ขนหน่อย โต๊ะตัวนี้ในบ้านเราต้องใช้นะ แต่เรายังไม่มี ถ้าเราไปซื้อตัวละ ห้าสิบหกสิบ ยูโร มันก็เยอะอยู่นะลูกนะ เราไปขนมาแล้วทำความสะอาดนิดนึง เราก็มีโต๊ะใช้แล้วนะ เราก็ยังมีเก้าอี้ใช้ โดยที่เงินของเรายังคงมีอยู่ ไปลูกไป ไปช่วยแม่แบกหน่อย เสร็จแล้วพอแบกเข้ามาเราก็ใช้ความเงียบ แต่อย่าลืมนะคะ สามีเขาเป็นคนที่ช่างสังเกตมาก เขาจะมีหูมีตาซึ่งค่อนข้างจะว่องไวมาก เขาก็จะรู้เลยว่าวารุตากับลูกกำลังไปแบกในสิ่งที่เขาต้องห้ามมา แล้วเขาก็เห็น เพราะมันเป็นวัตถุที่ที่มันวางอยู่ในบ้าน เขาก็เห็น เขาก็บอกว่าไปขนกันมาอีกแล้วใช่ไหม วารุตาก็เงียบ และเขาก็รู้ว่า อ่า เขาก็บอกว่าไปเอามาทำไม บอกว่าแล้วเราต้องการใช้แล้วเราต้องเสียเงินทำไม บอกของคนอื่นไปเอามาทำไม มันเป็นของคนอื่นแต่ที่เขาทิ้งแล้ว แล้วเจ้าหน้าที่เขาจะมาเก็บไปทิ้ง เราก็เสียดาย แล้วเราก็อยู่ในฐานะที่เราก็ไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนั้น หลังจากนั้นเขาก็เริ่มเรียนรู้ว่านิสัยเราเป็นแบบนี้ วรุตาก็เรียนรู้นิสัยของเขาไปด้วย พอเราอยู่มาหลายปีหลายปี การที่เราทะเลาะกันมาตั้งแต่เริ่มแรก มันก็มีเรื่องที่มันจะทะเลาะมันก็มีเยอะนะคะ เรื่องนั้นไม่ถูกใจเธอวางของไม่เป็นที่เธอทำไมอย่างนั้นเธอมันก็สามารถทะเลาะได้ทุกเรื่อง แต่บางครั้งมันก็เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่า อ่า ไม่เป็นเรื่องทะเลาะแต่กลายเป็นเรื่องบ่น พอบ่นมากไปก็กลายเป็นเรื่องเงียบ พอบ่นไปก็ไม่ได้เรื่อง ทะเลาะไปก็ไม่รู้จะทะเลาะไปทำไม เพราะเป็นแบบนี้ตลอด จะบ่นไปก็เหนื่อยเอง ก็เลยใช้วิธีการเงียบ ก็เลยปิดหูปิดตาไปบ้าง จนทำให้เราอยู่มาได้กันจนถึงทุกวันนี้ ก็หลายปีทีเดียวที่เราได้เรียนรู้ศึกษาซึ่งกันและกัน ความต่างหรือจิ๊กซอว์ที่ไม่เคยลงตัว แต่ทำให้เราสามารถเดินไปด้วยกันได้ บนความต่าง อยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจ เข้าใจเขา เขาเข้าใจเรา ก็ทำให้เราสามารถเดินต่อด้วยกันไปได้ ก็เลยการว่าทำให้เรา คือเดินต่อ ไปด้วยกันได้ บนพื้นฐานแห่งความต่าง บนความที่เราเป็นจิ๊กซอว์ที่ต่างตัวกัน แต่ มาอยู่ร่วมกัน ก็เป็นปัจจัยพื้นฐานวรุตาคิดว่าก็จะเหมือนกันทุกๆคู่นะคะ ไม่ว่าคู่ที่อยู่ ในประเทศไทยหรือคู่ที่อยู่ในต่างแดนก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยแต่งงานกับคนไทยด้วยกัน หรือว่าคนไทยแต่งงานกับชาวต่างชาติ หรือทุกๆคนในในโลกนี้ที่เป็นคู่สามีภรรยากัน ทุกคนก็มีความต่าง เมื่อมีความต่างแล้วเราจะอยู่กับความต่างนี้ได้อย่างไร มันก็อยู่พื้นฐานของความเข้าใจ ถ้าเราไม่เข้าใจเขา และเขาไม่เข้าใจเรา มันก็คงจะอยู่กันยาก แล้วอีกสิ่งหนึ่งนั่นก็คือการปรับตัว การปรับให้เข้าใจซึ่งกันและกัน การเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นพื้นฐานมากๆในการอยู่ร่วมกันของสังคมเล็กๆของคนสองคน ซึ่งจะก่อเกิดมาเป็นครอบครัว ซึ่งเป็นพื้นฐานหลักของสังคม และก็เป็นพื้นฐานหลักของประเทศชาติด้วยค่ะ ก็ วันนี้วรุตาก็ตั้งใจมาทำคลิปมาตอบคุณสุรีโดยตรงเลยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอคำถามแบบนี้บ่อยนัก แล้วก็ไม่มีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆคนใดมาถามมาถามวรุตาแบบนี้เลย ฉะนั้นก็เป็นคำถามที่วรุตาสะดุดก็เลยมาทำคลิปให้ให้ให้มาฟังว่าทำไมเราทะเลาะกันไหม มีคนเคยดูถูกวารุตาไหม อ้าววรุตาเติมนิดหนึ่งนะคะ การดูถูกของวรุตามาเริ่มแรกก็เป็น คนไทยที่ดูถูกวารุตา แต่พอมาระยะหลังก็มีฝรั่งมาดูถูกวารุตา ก็เลยมีความรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องธรรมดา เราอยู่ในสังคมคนหมู่มาก มีคนที่ชอบเรา มีคนที่รักเรา มีคนที่เมตตาเรา และก็แน่นอนค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีสองด้านเสมอ เมื่อมีรักก็ต้องมีเกลียด เมื่อมีชอบก็มีไม่ชอบ ก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่เราแค่มองว่าคนที่อยู่รอบตัวเราส่วนใหญ่เป็นแบบไหน ถ้าเขารักเราและมีส่วนหนึ่ง แค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาไม่ชอบเรา วรุตาถือว่า วรุตาปล่อยผ่านค่ะ เพราะว่า เราไม่สามารถที่จะทำตัวของเราให้เป็นที่ชอบใจ หรือให้เป็นที่รักของใครได้ทุกทุกคน เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะตัวเราเราก็ยังคงเป็นตัวของเรา และทุกคนก็มีความต่าง วรุตาก็มีความต่าง บางคนเพียงแค่เห็นหน้าก็ไม่ชอบกันแล้ว ซึ่งวรุตาถือว่าเป็นเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อเขาไม่ชอบเรา วรุตาก็ปล่อยผ่านแค่นั้นเองค่ะ เพราะว่าทุกๆคนที่ไม่ชอบก็แค่เป็นคนที่ เข้ามาในชีวิตแล้วก็ผ่านไป เหมือนสายลมที่พัดมาแล้วผ่านไป ฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่วรุตาไม่ไม่ค่อยจะสนใจ ยิ่งโดยเฉพาะเวลาที่วรุตาไปเก็บขวดก็มีคน คน คนที่เป็นแบบนี้ด้วยนะคะ แต่คนส่วนใหญ่ที่วรุตาเจอก็จะเป็นคนดีมีน้ำใจรัก แล้วก็คือให้เราเป็นคนดีมากๆ แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งส่วนกระจิ๊ดหนึ่งที่ที่มามีแบบนี้ มันวรุตาก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ใส่ใจมากมาย เพราะถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็ก็เป็นทำให้วรุตาได้เข้าใจอีกอย่างหนึ่งนะคะว่า เมื่อเราดีใจเราก็ต้องมีเสียใจ เมื่อเรามีคนรักก็ต้องมีคนไม่รัก มันก็เลยถือว่าทำให้ วรุตาได้รู้จักตัวเอง แล้วก็รู้จักประมาณตน รู้จักระมัดระวังตัวเอง รู้จักเข้าใจธรรมชาติมากขึ้น เหมือนกับว่าเมื่อตอนที่เรายินดีก็อย่ายินดีให้มาก เพราะเรารู้ว่าทุกข์กำลังรอเราอยู่ เมื่อเราได้เราก็ต้องคิดว่าเดี๋ยวมันต้องเสีย เมื่อเราเป็นผู้รับเราก็ต้องทำหน้าที่เป็นผู้ให้ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันมีสองด้านเสมอ วรุตาก็เลยพยายามเดินในเส้นทางของตัวเองแบบสายกลาง คือ คือเขาเรียกว่าจะระมัดระวังตัวเอง มันก็ใช่ แต่จะเกรงมากก็ไม่เชิง แต่พยายามตระหนักว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีสองด้านเสมอ ทำให้ชีวิตการเดินทางของเราทั้งคู่ทั้งของแฟนและของวรุตา เราเรียนรู้เส้นทางของการเดินแบบสายกลาง หรือการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย การใช้ชีวิตแบบพอเพียง คือเรา จะมองจะอีกทีว่าคือวรุตาพยายามใช้ชีวิต คือเดินเป็นเส้นทางแบบ เส้นทางของความไม่ประมาท เพราะเรารู้ว่าทุกเส้นทางการเดินของเราคือการนำไปสู่ทางหายนะ แล้วเราจะทำยังไงให้การเดินเส้นทางของเราเนี่ย มันปลอด โล่งแล้วก็ปลอดภัยมากที่สุด เราก็เลยต้องเดินแบบระมัดระวัง ยิ่งเราแก่ตัวแล้ว เราไม่ต้องมีอะไรมาขวางทางเราค่ะ เพียงแค่ขาเราไขว้เราก็ล้มลงไปนอนบนพื้นแล้วค่ะ แล้วก็เป็นสาเหตุทำให้กระดูกสะโพกเราหักกระดูกขาเราหักเราถึงขั้นนอนเตียงได้ โดยที่ไม่ต้องมีอะไรมากระทบหรืออะไรมา มา มาทำให้เราล้ม แค่ตัวของเราเองบางครั้งก็เป็นสาเหตุทำให้เราเดินไปสู่หนทางแห่งความไม่ปลอดภัยได้ เราเลยคิดเสมอว่าเราต้องเดินบนเส้นทางแบบไม่ประมาท อยู่แบบพอเพียง เดินทางสายกลาง อะไรที่ทำให้เรามีความสุขได้เพียงพอ คือแค่เราพอใจในสิ่งที่เรามี ในสิ่งที่เราได้แค่นั้น เราคิดว่าเราก็โอเคแล้วค่ะ ถือว่าเรา เรา เรามีความสุขกับชีวิตของเราแล้ว แล้วก็วรุตาก็ต้องขอบพระคุณคำถามของคุณสุรีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ ทุกๆกำลังใจที่คอยส่งกำลังใจมาให้กับเราทั้งคู่ด้วยดีเสมอมานะคะ ส่งกำลังใจให้เราได้เก็บขวดรัวๆ ส่งกำลังใจให้เราได้มีสุขภาพแข็งแรง ส่งกำลังใจให้เราดูแลสุขภาพ ส่งกำลังใจมาช่วยถือช่วยอะไรเราสารพัดวรุตาต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมาณตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้วยความปรารถนาดีจากหัวใจจากความรักของเราทั้งคู่ ขอส่งความปรารถนาดีนี้ส่งไปให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญในชีวิตมีความสุขทุกวินาทีไม่ว่ายามนอนหรือยามตื่นนะคะ พร้อมทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจแล้วก็สุขภาพเงินขอให้มีแต่ความสุขความเจริญในชีวิตตลอดไปค่ะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย